สวัสดีครับ พวกเรานิสิตสาขาการบริหารการศึกษา วิทยาลัยการศึกษา มหาวิทยาลัยพะเยา กระผมนายอชิรวิทย์เหลืองวัฒนโชติรหัสนิสิต หกเจ็ดสองศูนย์ห้าเก้าหกห้า ครับ
ครับผมนาย WICHAI WONGCHAI รหัสนิสิตหกเจ็ดสองศูนย์ห้าแปดสามหนึ่งครับ
ค่ะและดิฉันนะคะนางสาวพิมพ์วิไลสุวรรณโนค่ะรหัสนิสิตหกเจ็ดสองศูนย์ห้าเจ็ดสองเก้าค่ะ
ครับวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการสุวัฒน์ ท้าวเขื่อนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณครับสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูนครับ
ในหัวข้อ แนวทางการพัฒนาผู้บริหารมืออาชีพในยุคดิจิตอลครับ
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับท่านผู้อำนวยการสุวัฒน์ ท้าวเขื่อนนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณซึ่งวันนี้ท่านได้ให้เกียรตินะครับมาสัมภาษณ์นะครับถึงแนวทางการพัฒนาผู้บริหารมืออาชีพในยุคดิจิทัลอย่างยั่งยืนครับซึ่งวันนี้ในลำดับแรกนี้จะขออนุญาตให้ท่านผู้อำนวยการแนะนำตัวเองก่อนครับ
ครับผม นายสุวัฒน์ ท้าวเขื่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนประชารัฐธรรมคุณปีนี้ก็ห้าสิบเก้าแล้วเนาะ หกสิบแล้วไม่ใช่หกสิบ
ครับ
หกสิบแล้วก็ เป็นผู้บริหารมาก็ สิบกว่าปี จบ บริหารการศึกษา ที่ม.พะเยานี่แหละเมื่อก่อนเป็นอะไรนะเมื่อก่อนเป็น วิทยาเขตสารสนเทศ
ครับ ลำดับแรกนี้นะครับเราจะเข้าในรายการการสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการเลยนะครับ ครับในคำถามแรกนี้นะครับปัจจุบันท่านผู้อำนวยการใช้แนวคิดหลักการอะไรนะครับในการบริหารสถานศึกษาครับ
การบริหารสถานศึกษาเนาะ การบริหารสถานศึกษาเนี่ยมันก็ ทุกวันนี้ที่ บริหารจัดการแล้วก็ ก็ใช้ หลักการทฤษฎีอยู่หลากหลายเนาะแล้วก็ประยุกต์ผสมผสานกัน
ครับ
หลักๆคือ การบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน
ครับ
การบริหารใช้โรงเรียนเป็นฐานก็คือ เป็นเรื่องของการกระจายอำนาจเรื่องของการเน้นการมีส่วนร่วมของ
ครับ ครับ
ทุกภาคส่วน
ครับ
ที่จะมาร่วมบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน
ครับ
นอกจากจะ ใช้ โรงเรียนเป็นฐานแล้ว
ครับ
ก็ นำหลักการทฤษฎีของการทรงงาน
ครับ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ครับ
ก็คือเข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ครับ
มาใช้ในการบริหารจัดการ
ครับ
แล้วในการบริหารจัดการเนี่ยสถานศึกษาเนี่ย มันขึ้นอยู่กับบริบทนะบริบทของ
ครับ
สถานศึกษาแต่ละสถานศึกษาเนี่ยมันจะแตกต่างกันแต่ถ้าเราใช้
ครับ
หลัก เข้าใจเข้าถึงพัฒนา
ครับ
นะก็คืออันดับแรกก็คือต้อง ต้องศึกษาต้องเข้าใจบริบทพื้นฐานของ
ครับ
สถานศึกษานั้นๆเนาะ
ครับ
โรงเรียนนั้นๆก่อนว่าครูเป็นยังไงชุมชนเป็นยังไง
ครับ
การบริหารจัดการที่ผ่านมาเป็นยังไง
ครับ
หลังจากศึกษาแล้วก็คือก็คือสวอตนะศึกษาวิเคราะห์พอได้เข้าใจแล้ว
ครับ
เราก็ต้องเข้าถึง
ครับ
ลักษณะการเข้าถึงก็คือการที่เรา ชักจูงหรือจูงใจสร้างแรงบันดาลใจ
ครับ
ที่จะให้บุคลากรเอ่ยนักเรียนเอ่ยชุมชนเอ่ยหรือทุกภาคส่วน
ครับ
มาร่วมด้วยช่วยกันที่จะ มาร่วมคิดร่วมทำ ร่วมรับผิดชอบแล้วก็ร่วมภาคภูมิใจใน การบริหารจัดการของเราเพราะฉะนั้นก็คือ ในส่วนนี้ก็คือเข้าถึง
ครับ
เมื่อเข้าถึงแล้วทุกคน ยอมรับทุกคนทุกภาคส่วนนี้ ยินดีที่จะ ร่วมด้วยช่วยกันแล้ว
ครับ
เราก็ พัฒนา
ครับ
พัฒนา
ขอบคุณครับในสำหรับคำถามแรกนะครับต่อไปคำถามที่สองครับ
ครับในฐานะที่ท่านผอนะครับเป็นผู้บริหารมืออาชีพ ท่านมีแนวทางยังไงในการพัฒนาตนเองบ้างครับ
การพัฒนาตนเองเนี่ยเราพัฒนาตนเองก็คือ เราเป็นผู้บริหารเนี่ยเราเป็นผู้นำองค์กรเนี่ยเราก็พัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในการปฏิบัติงาน
ครับ
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเพราะฉะนั้น มันต้องหลากหลายวิธีการ อาจจะเป็นเรื่องของการศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าด้วยตนเอง
ครับ
ครับ
ครับผ่านไปแล้วนะครับสำหรับสองคำถามนะครับสำหรับท่านผู้อำนวยการสุวัฒน์ ท้าวเขื่อนนะครับต่อไปนะครับเรามาเข้าคำถามที่สามกันเลยนะครับ
ค่ะคำถามที่สามนะคะก็คือท่านผอนะคะคิดว่าทักษะหรือว่าสมรรถนะอะไรนะคะที่สำคัญในการบริหารสถานศึกษาบ้างค่ะ
สมรรถนะเนี่ยมันก็จะมีอยู่สองอย่างเนาะมีอยู่สองประเภทก็คือสมรรถนะ
ครับ
หลัก แล้วก็สมรรถนะประจำสายงาน
ครับ
ที่สำคัญก็คือสมรรถนะหลัก ก็คือการมุ่งผลสัมฤทธิ์การบริการที่ดีแล้ว
ครับ การที่ดี
การพัฒนาตนเอง
ครับ
สุดท้ายก็คือการทำงานเป็นทีมการทำงานเป็นทีม ถ้าในมุมมองของผอ.ผอ.ก็คิดว่าการบริหาร มุ่งผลสัมฤทธิ์สำคัญที่สุด เพราะสุดท้ายแล้วเราจะบริหารอะไรก็ตาม ผลลัพธ์ผลผลิตผลผลิตผลลัพธ์มันต้องออกมามีคุณภาพ
ครับ
มีคุณภาพมันถึงจะทำให้เป็นที่ยอมรับของชุมชนผู้ปกครองนักเรียนที่จะนำบุตรหลานมาเรียนที่เราเนี่ยมามามาสถานศึกษาของเราเนี่ยก็อันนี้สมรรถนะหลักนี่ก็จะสำคัญที่สุดก็ใครก็ตามเป็นครูเป็นนักเรียนเป็นใครก็ตามถ้าเรามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกล
ครับ ครับ
นะคิดคำวิสัยทัศน์เนี่ยมันจะเป็นวิสัยทัศน์ได้เนี่ยกว่าที่จะเป็นมีวิสัยทัศน์ได้เนี่ยมันก็ต้องผ่านการวิเคราะห์มีการอะไรต่างๆนะขั้นตอนหลายขั้นตอนถึงมาเป็นวิสัยทัศน์เนาะอันนี้ก็ถือว่าสำคัญนะ
ครับ งานนะครับคำถามต่อไปนะครับท่านผู้บริการมีข้อเสนอแนะไหมครับสำหรับผู้ที่กำลังจะเข้าสู่ตำแหน่งผู้บริหารในอนาคตครับอยากให้ท่านได้เสนอแนะแนวทางครับสำหรับผู้บริหารรุ่นใหม่ครับ
บริหาร
ครับ
คำว่าบริหารบริก็คือบริเวณหารก็คือแบ่งใช่ไหมหารทีนี้ในการบริหารเนี่ยทุกวันนี้มันก็ต้องมีทฤษฎีหลักการในการบริหารอยู่แล้วเพียงแต่ว่าเราจะมาปรับประยุกต์นะมาปรับประยุกต์หมายว่าก็เอาทฤษฎีนู้นหน่อยทฤษฎีนี้หน่อยมาปรับประยุกต์มาใช้ก็อย่างที่ว่านี่แหละมันทฤษฎีบางทฤษฎีมันไม่ตายตัวมันมันมันทฤษฎีมันมีเยอะนี่มันการบริหารคือพูดง่ายนอกจากเราจะเก่งคิดเนาะเราต้องเก่งคิดแล้วเก่งทำ
ครับ ครับ
เราบริหารคนคุณภาพกับคนก็คือนักเรียน
ครับ
ทำยังไงที่จะให้เป็นผู้ปกครองคือผู้รับบริการเนี่ยมีความพึงพอใจมากที่สุดเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้คนให้ถูกกับงานมองคนให้ออก
มองคนออก
มองคนให้ออกว่าคนนี้เหมาะที่จะทำงานแบบนี้อีกคนนี้อาจจะเหมาะทำงานแบบนี้แต่บางครั้งเราก็อาจจะมองผิดบ้างแต่มันก็ไม่เป็นไรนะนี่ก็คือหมายความว่าเรามุมมองของเราเนี่ยก็ฝากว่าในการบริหารนอกจากจะเก่งเก่งเรื่องเก่งแล้ว
ครับ ครับ
เก่งแล้วก็ต้องมีเป็นทีม
การทำงานเป็นทีม
การทีม
ครับ
ผู้บริหารเนี่ยเขาให้มาตัดสินใจมาตัดสินใจทุกเรื่องทุกราว
ครับ
เราต้องตัดสินใจให้แม่นก็ตัดสินใจถูกก็ถูกอ่ะหมายความว่าถ้าตัดสินใจผิดพลาดมันก็จะผิดพลาดอย่างนี้ต้องอำนาจในการตัดสินใจอยู่ที่อยู่ที่ผู้บริหารเพราะฉะนั้นต้องการตัดสินใจนี่ถือว่าสำคัญนะก็คงประมาณนี้เนาะ
ครับ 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 วันนี้เราก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับ ท่านผู้อำนวยการสุวัฒน์ ท้าวเขื่อนเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ได้ให้โอกาสพวกเรานะครับ ทั้งสามท่านนะครับ มาสัมภาษณ์ท่านผู้อำนวยการถึงหลักการในการบริหารด้วยผู้บริหารมืออาชีพนะครับ วันนี้กลุ่มของกระผมก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ